พยายามปรับเดิมพันนะคะ โอ้โห บวกอีกปะบวกอีกนะคะ ทุกคนต้องบอกเลยว่าเกมนี้ยังไม่เคยเล่นนะ
Okay.
ก็เล่นครั้งแรกเลยนะคะ เขาบอกว่าเราเนี่ยมีสิทธิ์ชนะมากสูงสุดถึง หนึ่งพัน เท่าของการเดิมพันเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน โอเค ก็เปิดหน้าเกมมานะคะ ปรับหน้าจอใหญ่เลยทุกคน เพิ่มอรรถรสในการรับชมนะคะ ก่อนอื่นค่ะเราต้องไปปิดเสียงเกมนะ เพราะว่าเดี๋ยวเสียงเกมมันจะดังกว่าเสียงที่หญิงพูดนะคะ ดูรายการจ่ายกันนิดนึงทุกคนสำหรับ Y นะคะจะมาในช่อง สอง สาม สี่ ค่ะทุกคน ส่วน Scatter เนาะมาครบ สาม อันก็รับไปเลยค่ะ trigger หก free spin นะคะ หรือว่า free game นั่นแหละ อันนี้ก็จะแบบเรียกไฮโซนิดนึงนะ <laughs> แล้วก็จะเป็นสามก๊กนะคะทำไมต้องบอกว่าสามก๊กก็หนึ่งแหละ
Okay.
ชุดสอง Barter อะไรนะเมื่อกี้ก็อ่านไม่ทันชื่อเกมอะเดี๋ยวต้องไปดูอีกรอบนึง Barter Fortune หรือเปล่าหรืออะไรสักอย่างนะคะ สัญลักษณ์ J นะคะจะไม่ปรากฏระหว่างเล่นเกมค่ะ ความลึกลับ free game trigger จะเริ่มระหว่างเกมหลัก ยี่สิบ ลายทั้งหมดอะไรวะ หมายถึงว่าตัว J จะไม่ปรากฏในฟีเจอร์ free spin แต่ว่าจะปรากฏตอนที่เราหมุนปกติใช่ปะ <laughs> เออถ้าผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบ รายการจ่ายโจโจ้ค่ะทุกคน ฟับเข้าไปให้นะคะ แน่นอนเลยวันนี้เรามีมา สองพันสองร้อย นะคะ ก็ขอกำไรหน่อย พันแปดร้อย ละกันถอนออกมาสัก สี่พัน นะ ถ้าถึงนะคะ ถ้าไม่ถึงก็ ห้าร้อย หนึ่งพัน ก็ดีใจแล้วนะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า พูดพร่ำทำเพลงเจ็บคอนะคะ ก็อย่างที่บอกเหมือนกันว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ เดี๋ยวอยากดูเกมอะไร คอมเมนต์มาเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูเอง ไปกันเลยจ้า
Okay.
Brother Kingdom นะคะ เราจะปรับที่ หก บาทนี่แหละ หรือปรับต่ำกว่านั้น สอง บาทนะคะ สัก สอง ครั้ง
Okay.
เป็นการกดเปิดเกมนะ ดูเชิง ดูเชิง เย้ยวายมา โอ้โห โคตรเท่เลยอะ บวกมาที่ สี่ บาทนะคะ แล้วก็จะเป็นการชนะต่อกันนะ ซึ่งหลักๆของค่าย เอส จี นะคะ ส่วนมากฟีเจอร์เกมจะเป็นประมาณนี้ คือชนะต่อกัน เราปรับมาที่ หกสิบ บาทนะคะ เพราะว่าแอบมีทุนวันนี้ เย้ scatter นะ ต้องมาสามนะคะทุกคน ขาดอีกอันเดียว ไปต่อ โอเค ดูซิว่ามันจะปังปุริเย่อิปปีอิปปีหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเกมนี้คือส่วนมากจะเป็นแบบเหมือนเป็นเกมเสนออะ เห็นบ่อยมากนะคะ เกมนี้ขึ้นแต่หญิงไม่เคยกดเข้าไปเล่นเลย วันนี้แหละเป็นครั้งแรกนะคะ โคตรเท่เลยอะทุกคน <laughs> จริงๆหญิงเป็นคนชอบดูหนังสามก๊กมากนะคะ เป็นอะไรที่แบบอาจจะยาวนานแต่ว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่แบบสนุกอะ เย้ย บวกมาที่เท่าไหร่คะเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ ไปต่อปะ จบ กลับมาอยู่ที่ สองพัน นะคะ ตอนนี้ขาดทุนไป สองพัน เอ้ย สองร้อย บาท ค่อยๆกดไปทุกคนไม่ต้องรีบ รีบมากเดี๋ยวเงินหมดจะเสียดายนะ <laughs> เคยเป็นเคยเป็นเคยเป็น เฮ้ย โอ้โห มาอีกแล้ว สองร้อยสิบบาทนะคะ เป็นการต้อนรับที่ดีค่ะทุกคน แต่ถ้าเกมไหนที่กดไปแล้วแบบ เอ้ย เงินจะหมดแล้ว ไม่มาเลย เปลี่ยนเกม <laughs> แนะนำอย่างดีเลยนะ คือเปลี่ยนเกมค่ะ ฟรีเกมนี้สามารถลุ้นมากสูงสุดถึง ยี่สิบ ฟรีเกมเลยนะ เมื่อกี้ที่แบบแอบเห็นนะคะ ไม่รู้ว่าเราจะได้หรือเปล่า เย้ย โอ้โห ฟรีเกมมาบ่อยจัง โอ้โห ขาดแค่อันเดียว ขอละ ขอ อึ๊บ นั่นไง ไอ้เต้า
Okay.
ตัว Y เข้านะคะ แต่ว่าถ้าเป็นพวกสัญลักษณ์ที่แบบเป็นตัวอักษรจะไม่แพงอยู่แล้วนะคะ นี่อ่ะ บวกมาที่ สองร้อยสิบ บาท เท่มากเลย โอ้โห ช่องแรกทุกคน เสียดายอ่ะ เอ้ย ไม่ใช่สิ ช่องสองนะคะ ถ้าช่องสองเป็นสัญลักษณ์ตัวเนี้ย ก็น่าจะบิ๊กวินนะ เพราะว่ามาห้าเลย
ปัง
ไป
Okay.
ซาแคท ตอนนี้เงินของเราก็กลับมาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะคะ ทำไมมันเงียบแบบนี้ ร้องเพลงให้ฟังทุกคน ถามว่าตอนนี้เครียดไหม เครียดจ้ะ <laughs> มองตัวว่าเครียดนะคะ แต่พยายามจะไม่เครียดมาก แต่ทุกคนดูแล้วแบบเครียดตามนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าไม่เคยแนะนำให้เล่นตามเลย เพราะว่าการลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยง แต่สำหรับใครนะคะที่ดูคลิปของเราแล้วแบบ คือจะบอกอย่างเงี้ย มันก็มีทั้งแบบข้อดีข้อเสียนะคะ บางครั้งตอนที่แบบยิงเล่นเนี่ย
Okay.
แรกๆเราไม่รู้เลยว่า เอ้ย เกมไหนเป็นยังไงอย่างเงี้ย ค่ะ แต่ว่าคือแบบเราก็จะมาดูว่า เอ้ย เกมที่เราจะเล่นเนี่ย มันมีคนรีวิว เราก็จะรู้ว่า เอ้ย เกมนั้นมันเป็นยังไง อันนี้คือเป็น เป็นเหมือนแบบเรามาดูเบื้องต้นน่ะ มากกว่านะคะ เพราะว่าต้องบอกจริงๆว่าบางครั้งอ่ะ ปกเกมมันน่ารักนะ แต่พอเปิดเข้าไปแล้วมันไม่น่ารักเหมือนปกเกมนะคะ ทุกคน ก็ต้องแบบ โอ้โห สามร้อยบาท เราก็ต้องสำรวจเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะ บวกมา สี่ร้อยยี่สิบ บาท ไปต่อ แม้กระทั่งตัวหญิงเองเนี่ย ก่อนที่จะมา stream ให้ดูนะ เราก็มาดูมาเช็คเกมก่อนว่า เอ้ย เกมนี้มันโอเคไหม ตัวช่วยมันเยอะไหม เพราะว่าก็อย่างที่บอกนะว่ามันเป็นเงินจริงอะนะคะ เราก็ต้องเช็คนิดนึง ได้ปะ อ้าว ทำไมไม่ได้ตัวนี้ด้วยอะ หกสิบ บาทนะคะ อยากเข้าฟรีเกมมากเลยอะ มาบ่อยจัง ถ้าเราปรับเงิน ปรับหลอก ปรับหลอกสักหนึ่งถึงสองครั้งนะคะ แหม เฮ้ย เอ้ย อ้าว ตรงนี้มีสิทธิ์นะคะ วายมาปะ โอ้โห big win ค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนก็คืออย่างที่หญิงบอกนะว่า เวลาเราเล่นนะคะ ถ้าเกมมันดูเงียบๆนะ ให้เราแบบพยายามปรับเดิมพันนะคะ โอ้โห บวกอีกปะบวกอีก โอ้โห ทุกคนตอนนี้มา สองพันสองร้อย แล้วนะคะ ขออนุญาตกดไปเด้อ เอาดิ โอ้เรียบร้อย ทุกคนคะ ตอนนี้เราบวกมาที่ สองพันหกร้อย บาทค่ะทุกคน ซึ่งอยากจะบอกว่ากำไรของเรานะคะ มาที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่ บาทเลย ใครชอบคลิปนี้นะคะ
Okay.
ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ หญิงอาจจะกดแบบ อืม อาจจะกดให้เหลือสัก สามพันสองร้อย ละกันนะคะ เพราะว่าทำไม สามพันสองร้อย ก็เราพกมา สองพันสองร้อย ไง ถ้าเหลือ สามพันสองร้อย เราก็ยังได้กำไร หนึ่งพัน บาทใช่ไหมคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่า stream น่ะก็ stream ให้ทุกคนดูเพื่อความสนุกแหละ แต่ว่าเราก็ต้องมีกำไรให้ตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าหญิงก็ต้องใช้ทุนทรัพย์ในการทำคลิปวิดีโอต่างๆ มาให้ทุกคนดูนะ scatter ไม่ตกอ่ะทุกคน เราจะกดให้เหลือแค่ สามพันสองร้อย นะคะ เราจะไม่ไปมากกว่านี้นะ หักห้ามใจค่ะทุกคน <laughs> ได้เราต้องหักห้ามใจนะคะ อันนี้คือปัจจัยสำคัญเลย ครั้งสุดท้าย อึ๊บ ไม่มานะคะ เดี๋ยวปรับเหลือ ห้าสิบ ไม่มีใช่ไหม สี่สิบ ละกันครั้งสุดท้าย กึ๊บ โอเคค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะ เราได้กำไรมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ บาท ใครชอบคลิปนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ก็เป็นครั้งที่สองที่เล่น เอ็ม เก้าแปด แล้วก็แตกมาจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ ใครอยากดูเว็บไหนเกมไหนก็คอมเมนต์มาเด้อ เดี๋ยวเราจะไปจัดให้ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีค่ะ